สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Kokobot นะก็เป็นแอปมีถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet ด้วยนะครับ ก็เป็นแอปใหม่นะ เปิดมาตั้งแต่พฤษภาคมนะครับ ยอดดาวน์โหลดเนี่ยยังไม่เยอะนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่าหมื่นครั้งเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่าโอเค ผมขออนุญาตเข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็คลิกเข้าไปกดเริ่มนะครับ กดเริ่มเนี่ยมันจะมีให้ล็อกอินนะครับ มีผ่าน Apple นะครับ Apple ไอ ดี แล้วก็ Facebook อ่ามี Gmail นะครับอ่ะเราก็เลือกไปผมเลือก Facebook แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเข้ามารอบนึงแล้วนะ อ่ะอ่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับก็คือ อ่าการใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้อีกทีนึงนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นนะครับอ่ะมันจะมีให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะที่จะเป็นการหาคะแนนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกอ่าโบนัสก่อน โบนัสตัวนี้เนี่ยคุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ อ๋ออีก อ่ามันจะนับถอยหลังนะอีก สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำคะแนนได้เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราได้ หนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก อ่า สิบ คะแนนนะครับ เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค เราทำอันแรกเลยนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปนะ อ่ะตัวนี้เนี่ยเราก็ป้อนชื่ออ่า ชื่อของสัตว์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นฉลามแล้วก็ พิมพ์ไปฉลาม อ่ะกดส่ง อ่ะก็ได้มา ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ก็ได้ค่อนข้างง่ายนะ อ่ะตัวนี้เนี่ยมาขึ้นสอง แต่ว่าตัวนี้ข้างบนเนี่ยมันได้ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ตามนี้อ่ะลองทำแบบสำรวจดูนะครับเนี่ย อันนี้ผมเห็นคนอื่นเล่นนะ ก็เห็นน่าจะถอนง่ายนะครับ ก็เลยลองมาเล่นดู อ่ะเราก็กด accept ไปนะครับ มันจะมีให้เลือกภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ อ่ะผมติ๊กเป็นภาษาไทยไป อ่ะ อ่ะก็เลือกไปนะครับ วันเดือนปีเกิด แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ อันนี้เนี่ยตอบตามความจริงก็ได้หรือว่าเอาใกล้ๆเคียงก็ได้นะ แล้วแต่เราถนัด ก็กรอกไปรษณีย์ไป อันนี้เนี่ยผมกรอกของกรุงเทพนะ อ่ะก็ ตัวนี้เนี่ยผมตอบเป็นอื่นๆ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ได้มา หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็ได้ค่อนข้างง่ายเลย อ่ะ แล้วก็ไปทำอันอื่นต่อนะครับ มันก็มีให้เลือกหลายอันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ได้มา หนึ่งพัน คะแนนละ อ่ะ แบบสอบถามตัวนี้เนี่ยคะแนนสูงสุด โอ้โห สองหมื่น กว่าคะแนนเลยนะ อ่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มีโครงการสัตว์ อ๋อ อันนี้เนี่ยมันให้เราอัพรูปนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยอัพ มีอะไรบ้างเนี่ย แบบสำรวจโครงการผลไม้นะครับ เดี๋ยวลอง ลองดู อ่ะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไปทุเรียนนะครับ อ้าว ต้องกดส่งไปนะครับ ได้มา ยี่สิบห้า คะแนน ก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คลิกเข้ามารูปคนแล้วก็ตัวบวกตรงนี้นะครับ อ่ะ ในส่วนของโค้ดเนี่ยมันมีอยู่ แปด ตัวนะครับ หรือว่า แปด หลัก เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเชิญเพื่อนเนี่ย จะได้ทีละ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ได้คะแนนจากเพื่อนเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแปะ อ่า อ่า ลิงก์สมัครให้แล้วก็โค้ดไปให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนนะ อ่ะ การถอนก็อยู่ตรงนี้นะครับ การถอนตรงนี้เนี่ยมี อ่า บัตรกำนัลนะครับ Tesco Lotus นะครับ แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูในส่วนของ Lazada เนี่ยจะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวเดียวก็ประมาณนี้ มี Tesco Lotus มี Grab มี Grab Food นะครับ อ่า Grab Mart แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ถ้าคิด อ่า เป็นเงินนะครับ อ่า ผมจะคิดก็คือ สี่ร้อยสิบแปด คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้มา หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยก็เท่ากับ สอง บาทก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนของการถอนนะครับ แล้วก็กรอกเมลของเรานะครับ มันจะส่งเมลไปให้แล้วก็เติมนะครับ ถ้าใคร อ่า เคยเติมของ Boxify เนี่ย มันจะเติมแบบนั้นเลยนะครับ เติมเหมือนกัน แล้วก็ อ่า กดลิงก์เข้าไป แล้วก็กด อ่า เปิดลิงก์นะครับ มันจะให้ใส่ เบอร์ True Money Wallet นะครับ ก็กรอกไป สอง ครั้งเนี่ย แล้วก็จะได้เงินเข้านะครับ เดี๋ยวผมรอยอดถึงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของการตั้งค่าแอปนะครับ มีบัญชี อ่า อ่ะ อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรละ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เหลือแค่เล่นนะครับ อ่ะ โอเค ก็เป็นแอปใหม่นะ ในส่วนวันนี้เนี่ย ผมก็มานำแอปประมาณนี้นะครับ อ่ะ รอถอนเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ